กวางเหลียวหลัง
ไม้มวยต่อไปเนี่ยเป็นกลมวยแก้เตะสำหรับการการที่เขาคู่ต่อสู้เขาเตะตัดเรามาระดับชายโครงเราจะพันหมัดพลิกเหลี่ยมเอาศอกกด นะเราเรามาดูว่าแล้วเขาจะ ใช้ลักษณะของการหมุนตัวและลักษณะของกวางเหลียวหลังอย่างไร ต่างคนต่างจดมวยเหลี่ยมซ้าย เขาเข่ามาก็ได้หรือเตะมาก็ได้แล้วเอาศอกกดปั้ง พอกดแล้วเกิดอะไรขึ้น ย้ายตำแหน่งขาขวาของเราเนี่ยออกทางด้านซ้ายมือในลักษณะแบบนี้พันหมัดด้วยพร้อมกับกระดก ส้นเท้าซ้ายเนี่ยเข้าระดับลิ้นปี่ โป้ง ลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่ะ
ไม้มวยกวางเหลียวหลัง เป็นท่าไม้ตายกลมวยใช้กันและแก้การจู่โจมของคู่ต่อสู้ โดยการถีบหรือเตะก่อน แล้วจึงถีบหรือเตะไปที่ปลายคางหรือลิ้นปี่ของคู่ต่อสู้ ไม้มวยไทยไชยาโบราณ เป็นท่าของการผสมผสาน การใช้หมัดเท้าเข่าศอก และศิลปะการหลบหลีกเพื่อการรุกหรือรับในการต่อสู้ การจะใช้ให้ได้ผลต้องผ่านการฝึกฝนให้ชำนาญคล่องแคล่วเสียก่อน จากนั้น จึงจะหัดใช้ผสมผสานกันไป ซึ่งขึ้นอยู่กับครูมวยที่จะคิดดัดแปลงพลิกแพลงเพื่อนำไปใช้ให้ได้ผล ดังเช่นลีลาการเคลื่อนไหวของไม้มวยกวางเหลียวหลังนั่นเอง รัดงวงเอราวัณ
ไม้มวยต่อไปเป็นกลมวยแก้เตะ เตะตัดระดับชายโครงเนี่ยเราเปิดซี่โครงให้คู่ต่อสู้เตะเนี่ยเราใช้แขนซ้ายเนี่ยลากคู่ต่อสู้ดูซิว่าเราจะลากกันลักษณะไหนที่เรียกว่ารัดงวงเอราวัณ อ่ะมา เราจดมวยเหลี่ยมซ้ายแบบนี้ แล้วเราเปิดแขนซ้ายเนี่ยล่อ ล่อเพื่ออะไรครับเพื่อให้เขาเห็นว่าซี่โครงเราเปิดอยู่ เขาก็จะเตะด้วยเท้าขวามาที่ชายโครงอ่อนเราเต็มที่ เตะครับ พอเขาเตะมาเนี่ยเราก้าวขาขวาเนี่ย สื่อออกไปทางด้านขวา แขนซ้ายเนี่ย พับเข้าข้อต่อคู่ต่อสู้ แล้วสืบออกไปตามลักษณะของเหลี่ยมมวยกระชากให้หัวของคู่ต่อสู้เนี่ยฟาดพื้น ลักษณะแบบนี้ อ่ะมา
ไม้มวยรัดงวงเอราวัณของมวยไทยไชยาโบราณ เป็นกลมวยแก้การเตะของคู่ต่อสู้ ซึ่งจะทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักหรือการทรงตัว ทำให้พร้อมจะเป็นฝ่ายรุกได้ในทันที ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานการก้าวย่างการล่อหลอกหลบหลีก การปิดป้อง การเข้าทำ ผสมผสานจากง่ายไปหายาก จนเกิดความชำนาญ ที่สามารถจะทำติดต่อกันได้เป็นชุด ที่มีจังหวะการเข้าทำ ถ้าใช้ในการรุกเรียกว่าไม้รุก ถ้าใช้ในการรับเรียกว่าไม้รับ ดังเช่นลีลาการเคลื่อนไหวไม้มวย รัดงวงเอราวัณนั่นเอง เถนกวาดลาน
ไม้มวยต่อไปนะเป็นไม้มวย แก้เตะโดยคู่ต่อสู้เนี่ยเตะข้างบนเราเตะด้านล่างตัดขาคู่ต่อสู้ล้มหัวฟาดพื้น ไม้มวยนี้เรียกว่าเถนกวาดลานอันนี้ถือว่าเป็นเกียรติของค่ายไชยรัตน์นะครับที่ น้องชายท่านปรมาจารย์ทองหล่อยาและ มาแสดงให้พวกเราดูครับผมตบมือเป็นเกียรติให้ท่านสักครั้งครับผม เอาเชิญครับ
ไม้มวยในท่าเถนกวาดลาน เป็นกลมวยในการแก้การเตะสูงของคู่ต่อสู้ โดยการใช้ทักษะล่อหลอกหลบหลีกแล้วจู่โจมด้วยอาวุธไม้ยาวเข้าทำ เพื่อให้คู่ต่อสู้เสียหลักในการทรงตัว ไม้มวยในมวยไทยไชยาโบราณได้แบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ ไม้สั้นและไม้ยาว เหมือนดังเช่นลีลาการเคลื่อนไหว การใช้กลมวยเถนกวาดลานนั่นเอง มุดบาดาล
ครับก็อีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณครูประเสริฐยาและซึ่งเป็นน้องชายท่านปรมาจารย์ทองหล่อยาและจะแสดงให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในท่ามุดบาดาล
ไม้มวยมุดบาดาล เป็นการแก้ทางมวยของฝ่ายรุกและฝ่ายรับ ด้วยลีลาการเคลื่อนไหวชิงจังหวะ เพื่อให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ ตามแบบรูปลักษณ์ไม้มวยของมวยไทยไชยาโบราณ ซึ่งไม้มวยแบ่งตามลักษณะความสำคัญมากน้อย ความสลับซับซ้อน และความเป็นไม้ใหญ่และไม้ย่อย สามารถแตกแขนงออกไปได้หลายแบบหลายอย่าง แล้วแต่ครูมวยแต่ละคนจะคิดค้นวิธีการ และชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป เหมือนดังเช่นลีลาการเคลื่อนไหวกลมวย มุดบาดาลนั่นเอง สาวน้อยปะแป้ง
ท่าต่อไปเนี่ย เรียกว่าท่าสาวน้อยประแป้งลักษณะเนี้ย จดมวยเหลี่ยมซ้าย เขาเตะหรือเข่ามาเนี่ยเตะครับเอาศอกกดลงไปก่อน พอเอาศอกกดลงไปเสร็จเนี่ยก้าวเท้าขวากระทุ้งด้วยหมัดซ้าย เข้าลิ้นปี่ต่อยตั้งแต่ ซี่โครงเนี่ยไล่ขึ้นไปลิ้นปี่จนกระทั่งถึงปลายคาง พอเสร็จแล้ว พอโดนถูกต่อยเนี่ยหมัดทั้งสองข้างมันจะอ้าออกโดยอัตโนมัติ ใช้มือขวาเนี่ยสอดเข้าซอกคอด้านนี้ของคู่ต่อสู้ มือขวามือซ้ายโอบเข้ามาทางด้านท้ายทอย แล้วถอน ใช้ขาขวาของเราเนี่ย ก้าวไปทางด้าน ทางด้านนี้แล้วลักษณะแบบนี้นะแล้วถอนขาซ้ายลงมา หักคอทุ่มลงมาลักษณะอย่างนี้
ไม้มวย
อ้าว
สาวน้อยปะแป้ง
ต่อ
เป็นกลมวยของมวยไทยไชยาโบราณ ที่ใช้กันและแก้ทางมวยเตะและมวยเข่าของคู่ต่อสู้ มวยไทยไชยาโบราณจะต่อสู้ด้วยมือเปล่า หรือใช้สายสิญจน์พันมือ จึงสามารถใช้มือจับคู่ต่อสู้เพื่อทุ่มทับจับหักและเปิดปัดปิดป้องจากคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดี คนมวยโบราณจึงใช้ชั้นเชิงและชิงจังหวะในการต่อสู้มากกว่าการใช้พละกำลังกัน เหมือนดังเช่นกลมวยไม้ตาย สาวน้อยปะแป้งนี่เอง